วิธีปลุกยักษ์จินนี่ภายใน ให้ลุกขึ้นมาสร้างชีวิตร่วมกับคุณนะ วิธีนี้นะคะทำให้คุณสามารถที่จะดึงศักยภาพภายในที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของคุณ หลายคนนะใช้ชีวิตโดยศักยภาพภายนอกมาเยอะแล้วนะ ใช้ร่างกายมาเยอะ แต่ทำให้คุณได้ผลลัพธ์เดิมๆใช่ไหมล่ะ วันนี้นะคะ วิธีที่1ที่ทำให้คุณปลุกศักยภาพก็คือ รู้แท้ในตน หมายความว่าอะไร คุณต้องรู้ค่ะว่าตอนนี้คุณมียักษ์จินนี่ในตัวเอง คุณต้องรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงของคุณอยู่กับตัวคุณเอง คุณมีสิทธิ์ในการเลือกชีวิตของคุณ 100% และคุณมีสิทธิ์ที่จะปลุกยักษ์หรือส่งความปรารถนาสิ่งใดก็ได้ที่คุณต้องการให้กับโลกใบนี้ แล้วคุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนนะ ข้อที่2คือปลูกความคิดหรือความเชื่อใหม่ให้กับตัวเอง ความคิดเก่าๆ ความคิดลบๆ ความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อที่มีขีดจำกัด มันทำให้คุณมาถึงทุกวันนี้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณต้องการชีวิตแบบใหม่ คุณต้องฝึกหรือปลูกความเชื่อและความคิดใหม่ให้ตัวเอง ทลายความเชื่อคุณใหม่ทุกครั้ง ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณได้แค่100,000ต่อเดือน คุณต้องสร้าง 200,000 ต่อเดือน 300,000 ต่อเดือน 500,000 ต่อเดือน ถึง 1 ล้านต่อเดือนได้ ค่อยๆทลายไปเรื่อย แล้วคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วศักยภาพคุณมีมหาศาล ยิ่งใหญ่มหาศาลภายในตัวคุณ 3 ก็คือให้คุณนะคะ เริ่มที่จะทำสิ่งใหม่ให้กับชีวิต เพราะคุณรู้ไหมว่าอะไรก็ตามที่คุณทำซ้ำๆย้ำๆมันจะเกิดความรู้สึกเบื่อ และความรู้สึกและ vibration หรือ energy ที่คุณเบื่อเนี่ย จะทำให้คุณไม่ไปไหนเลย วิธีการง่ายๆที่คุณจะปลุกยักษ์ได้คือ คุณต้องคิดแต่ว่าคุณจะสนุกยังไงเพิ่มได้บ้าง การงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คุณจะสนุกเพิ่มยังไงได้บ้าง การเงินที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณสามารถสร้างสรรค์วิธีไหน หรือจะสนุกกับมันได้ยังไงบ้าง คุณเห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดถึงความสนุก คิดถึงความสุขในชีวิตของคุณ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการนำพาความเจริญรุ่งเรืองหรือความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับคุณ ขอให้คุณนะคะ เริ่มที่จะปลุกยักษ์ในตัวคุณ จับตะเกียงที่คุณมีในมือมาถู และยักษ์ของคุณก็จะออกมา พร้อมสรรสร้างชีวิตคุณนะคะ เมื่อร่างกายคุณมีความสนุก เมื่อคุณเดินทางในจุดที่คุณปรารถนา คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาเช่นกันนะคะ รักทุกคนมากๆนะ ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ปรารถนานะคะ